สวัสดีค่ะ แผนกตรวจสุขภาพโรงพยาบาลสมิติเวชไชน่าทาวน์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันเรื่องการวิ่งสายพาน หลายท่านอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมเราถึงจะต้องตรวจสุขภาพ และทำไมเราถึงจะต้องวิ่งสายพาน แล้วการวิ่งสายพานนั้นจะบอกอะไรเราได้บ้าง วันนี้เราจะมีคุณหมอสุวัฒน์คงบานันสุข ซึ่งเป็นคุณหมอเฉพาะทางทางด้านอายุรกรรมหัวใจ มาไขข้อข้องใจข้อนี้กันค่ะ เชิญพบกับคุณหมอได้เลยค่ะ
ครับการทดสอบสมรรถภาพของหัวใจหลักการก็คือเป็นการ ทดสอบโดยการกระตุ้นให้ชีพจรเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่ดูว่ากรณีที่เราออกแรงแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมีการได้รับออกซิเจน ได้รับเลือดไปเลี้ยงเพียงพอหรือไม่นะครับ โดยปกติเนี่ยการทดสอบสมรรถภาพหัวใจเนี่ยมีได้2อย่างก็คือจะเป็นเรื่องของตัวการเดินสายพาน แล้วก็การทดสอบด้วยการปั่นจักรยาน แต่ที่นิยมใช้ทั่วๆไปอย่างที่เราไปตรวจตามโรงพยาบาลต่างๆ จะเป็นเรื่องของตัวการเดินสายพานครับ ใครที่สมควรเข้ารับการตรวจบ้างนะครับ ก็คือสำหรับ ข้อบ่งชี้ที่แนะนำในการตรวจสำหรับคนไข้ที่สงสัยก็จะเป็นเรื่องของกรณีที่มีอาการเจ็บหน้าอก โดยที่เราไม่ทราบว่าอาการเจ็บหน้าอกนั้นมีสาเหตุมาจากหัวใจหรือว่ามาจากอวัยวะอื่นนะครับ กรณีที่เดินสายพานเราก็จะสามารถช่วยแยกได้ว่าอาการเจ็บจุกแน่นหน้าอกนั้นเป็นสาเหตุมาจากหัวใจเป็นตัวแหล่งกำเนิดหรือไม่นะครับ แล้วก็นอกจากนี้สามารถตรวจได้ในนักกีฬานะครับ เพราะว่าการเดินสายพานจะทำให้เราทราบว่าเราสามารถออกกำลังกายได้มากน้อยขนาดไหน แล้วก็ระดับการเต้นสูงสุดของหัวใจเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องของตัวโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ เช่น ผู้ชายอายุเกิน 45 ปีขึ้นไป ผู้หญิงอายุมากกว่า 55 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวร่วม เช่น มีความดันโลหิตสูง มีไขมันในเลือดสูง หรือว่าเป็นโรคเบาหวานนะครับ แล้วก็มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ หรือว่าอย่างยิ่งถ้ามีประวัติเป็นโรคหลอดเลือดตั้งแต่อายุน้อย เช่นถ้าผู้ชายอายุน้อยกว่า 55 ปี แล้วก็ผู้หญิงน้อยกว่า 65 ปีครับ การวิ่งบนสายพานเนี่ย โดยหลักการก็คือเราต้องการให้ชีพจรของเราเนี่ยมีชีพจรเป้าหมายเกิน 85% ของชีพจรสูงสุดนะครับ การเดินเนี่ยจะใช้เวลานานมากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับชีพจรของคนไข้ขณะที่ออกกำลังกายณขณะนั้น ถ้าชีพจรของคนไข้เนี่ยเข้าสู่เป้าหมายที่เราต้องการ แล้วก็สามารถทำการหยุดทดสอบได้นะครับ โดยการทดสอบเนี่ยทุกๆ 3 นาทีสายพานจะมีการเพิ่มความเร็ว แล้วก็ความชันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราจะหยุดก็ต่อเมื่อคนไข้เนี่ยไม่สามารถก้าวเดินต่อได้ เช่นมีอาการปวดขาปวดน่องมาก มีความดันโลหิตต่ำ มีอาการหน้ามืดวูบเป็นลม หรือว่ามีอาการคลื่นไฟฟ้าผิดปกติอย่างรุนแรงให้เห็น เช่นมีพวก ไฟฟ้าเต้นไม่เป็นจังหวะ หรือไฟฟ้าลัดวงจรชนิดรุนแรง หรือว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจโชว์ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลัน อันนั้นก็จะทำการหยุดสายพานนะครับ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการเตรียมตัวก่อนวิ่งสายพานนะคะอันดับแรกนะคะคืนก่อนวิ่งสายพานผู้รับบริการควรนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพออย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงก่อนมานะคะข้อที่ 2 งดสูบบุหรี่งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนชากาแฟน้ำอัดลมและงดอาหารอย่างน้อย 3 ชั่วโมงก่อนมาส่วนน้ำเปล่าสามารถจิบได้เล็กน้อยค่ะ ข้อ 3 นะคะหากท่านใดที่มีโรคประจำตัวหรือมียาที่ต้องรับประทานเป็นประจำทุกวันตรงนี้แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนการตรวจนะคะ ข้อที่ 4 นะคะทางโรงพยาบาลเราจะมีการเตรียมเสื้อผ้าและรองเท้านะคะไว้ให้ผู้รับบริการค่ะเพื่อการวิ่งสายพานค่ะพอหลังจากที่เราเตรียมตัวกันเสร็จแล้วนะคะในตลอดระยะเวลาการวิ่งทางเราจะมีแพทย์และเจ้าหน้าที่เทคนิเชียนคอยดูแลตลอดระยะเวลาการวิ่งค่ะ
เคียวเนี่ยพี่เต๋าจัดเลยนะ
ไม่เป็นไรนั่งพักเลย
การตรวจสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญทางโรงพยาบาลสมิติเวชไชน่าทาวน์จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีเพราะเราไม่อยากให้ใครป่วยขอบคุณค่ะ